สบายดีนะทุกคนสบายดีจากขอบคุณเจ้าขิงวันนี้เขาพาจูเอได้ผมาข้าวุ้นเจ้าขิงมาจามอเวียอะไรกับมาเลยทำไอศกรีมเลยสูตน้อยกันเนาะต่อสัเดี๋ยวสุดใหญ่สอเอาขอบคุณสุดใหญ่สองสีผ่าคนเบิร์ยีเบิร์ย เออเบ่พอมากินำซีนลวกซีนเอาเบิร์นพอจัดจานย่้มันมีซีนลวกกับซีนลวกเอาเอาสองบอกอ่ะสามไก่สาต้นสามก่ท้าประเด็กตนปกติตัวหนึ่งกปมาณสี่คอสองอัน ปิ้งไก่ทอรแบบขอยมันเปิดอินว่ายู่เสียงเนี่ยมันมีแก่นนมให้ได้จะก hey, ินบ้างสุดพันเมียงข้าวผู้ว่าพอกับแม่อยากกินว่ลท์ตเองสามคลื่นเหมือนบ้านเขียบหมูเอกสามปลาปลาปลามันปลาใหญ่เลยเนาะ l e t ลองเอาอันนึงก่อนตกลงหมดแค่กันน้ำดื่มับซีจ้ะกันเนี่ยับซีน้่มน้ำเดือดตุ๊กเงี้ยมันมีฟรีจ้บางหุงเดีใส่แม่แจก ต่ำอ๋อต่ำฟรีเลยต่ำต่ำสองหน่วยเด้อสไลด์โซบเลยโซมาทุกคนนี่ต้องเสียบแจ็คว่ะายจาดก,การแจ็ค,อคพอแบบผู้ใดก็เมื่อยนะเดินทางมาทุกคนมานี่อันนี้<ม>ห้านี่จะฟรีทุกคนต่ำหูก็เครื่องต่ำมีครบทุกคนมกเล่นมักเพทศมะนาวผักเทียม,ม รอดพอดีพ้ากันเมื่อยเนาเดินทางมากินรถต่ำคุงเผ็ดๆ็จีดจีคือสีแบบสว่งดีทุกคนนี่เขาจะฝากเรียบร้อยเครื่องครกจานที่สองครบให้ต่ำ๋อเนี่ยนอนว่ะ กรงล้ทั้งนาวนาวใช่มสมลายนะคิดแคลตอนสุดท้ายมันคงใส่พ่โหคิดสอ,สองจานมาหนิตำจานเดียวอ่ะจานเดียวก็<อ>ตัำตำลายหล่มันกะกอออานเนี้ยานเนี้ยแสบมึนต้องตำเจาลาปุกนะเจลจานออมแช่พนแน นั้นแม่เป็นตัวฟักมะกรูงนี่เลยฟักเรื่อยๆเลยนะบัวเด้่อวขูดน้ซีมัสยิบใจยอะขึ้นหัวฝันฮึ้ยแบบไปแดงอีกนิดหนึ่งน้อยเดียว<ส>อะไรคือน,น้ำปลากกน,น้ำปลาก็ไร้มันจึงหอมไป พอรลชาตจีจานะลายพอเนะคอยมาความนัวความเผ็ดหรือความสมพอดีอมแ,แมนความสมรสจีจานอย่างพอดีแล้วขันสมลายเห็นมันคิดแควฮึมอันนี้พอดีแบบสว่างนะกินไม่เมื่อยแบบเดินทางมาเมื่อยๆอ่าพอแจ็คสาราวัตรแน่นอนนะเสี นี่กินตมคุงก่อนเลยก่อนนั่นจ้างไปเฮ็ดเวียกไามเด้อเอ้ยมั้ยนี่กินปลาปะยาเนาะจ้างได้เด้อเดี๋ยวน้องไปตั้มให้นะยิงหนาด้วยโอ้แน str ่นอนต่างถ้วยก็ได้โบแจกแจกเป็นได้แต่งกินเฮ็ดลอกเฮ็ดลาบเป็ี่ยนเลยเป็นเชฟเลยอ่านแนวนอนแน่นอนไปมันก็จะเป็นตู้นั่งนะที่นทุกคนเลย พวกเขา,าทำกันหลายคนหลายคนอะไรกันก็จะมีคนขี่รถจักรมาขายฟอกขายผักาไขา่ไม้ต่างๆป่าไก่ทาปลาแดกแซบ<พ>ด,ด้วยแซบไ<พ>ด้แหมซิ่งไก่ทาปลาแดกโซกูด so เลยไอแ้แหลกไอแก้แหลกเคยกินอะไรเลยอ่ะ อย่างบอกสกสารวันฮะอยจีจสุดโอ้ยนี่ขั้นตอนแรกแกมันจะมีอันมันจะมีเครื่องปุ่งน้ำตาลกับแป็งนัวแจ๊กๆเอามามเอาตัวนี้มานี่เด็มมโดยเอาไอแอนแล้วจี้อยู่ How we can ah. Okay, how much? Oh, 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 right? okay. mm -hmm. so, however much chili you want, right? Uh -huh. Remember, it's chili and ginger, so it's spicy. spicy. It's and then you add sugar, oh, no. your MSG, mm -hmm. papayas. I mean the the padek, uh -huh. right? Mm -hmm. <laughs> Just a little bit, mm -hmm. right? And then the broth.

เอาสเตวานโอ้ตใส่น้ำตาลก่อนเลยเนาะโอ้ในนอนไส่น้ำตาลเอาน้ำตาลใส่รสชาติมันจะแล้วแต่หมักเลยสมหวานก็ได้รสชาติน้ำตาลโดยน้ำตาลอ่ะเป็นนัวหน่อยนึงดีิน้ำตาลเอดีส่ อีน ah, oh. oh. oh ้ตหนึ huh. that. That ่งอ่ะไอ้แรกคัปรุงให้แล้วปุ๊บเอาน้ำาร้อนใส่บดีครบเาปลาแดกบรัด้วยปลาแดกเด็กแจ็คปลาแดกจะบวงหนึ่งก็ได้คันแต่มันมันจะกินแหงเปลาแดก มันบ่มักกัดใส่น่อยโอเคเด็แเลยงด้อเคโอเคโอ o คโอเคโ o เคอเคเโอเคโอเคโอโอเคโอเคเคอเคโอเเคคโอเคโอเคโอเคเคเอออออมีเอ ด้โอเคเอาวางรถไปอรุงแล้วก่อนมาแดกไสมาหน่ต้ป่าใสดเนาะแม่ต้อปรุงแล้วรือล่าปรุงแล้วรสชาติมากแลยคับปลาแท้นี่คือปิ้งิิ่นแจ็คช่วยนะ

ทีมังมันมันต้องมันต้องสมสมเนอะสมหวานอ่อนๆแล้วแต่เาหมักสมใส่หมักน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเอาหมักน้ถ้าว่าปรุงแล้วเป็นอะไรก็เอาเอาข้าวปุ้นใช่ปะนี่อ่าเอานี่ใส่หยอกเอาอีกมาบอกีมันบุพเพ

พอพอจานอะไรมันนี่ไก่ทาปลาแดกพอขาขกเลยกสวนนี้ปลาเจียไก่ทปลาแดกนะ้ำดวักครักินม่อมต อาหารโบราจิ้มอะก็ได้แบบแล้วจิ้มีองยังแซ่บโอ้ป้าเนี่ป้านี่มใส่ได้เอาลวกลวกแต่สีนเดยเอาล่ะอาน เอาแบบแบบเก่านี่แหละแบบเก่าสองอย่างมันมังนาวมาแหล้มรสชาตมันจะสมสมหวานอ่อนๆหอมปลาแดกแล้วแต่มักความสมสมใดบม่เคยใส่ใส่เพื่อนนะจะสมเลยรสชาติจะหอมหอมมาเจ้าขิงทุกคนจะหอมปลาแดกแล้วก็จะมีกลิ่น ข้ Now. Need more าวถ่ายอยู่โอเคเดี๋ยวจะสั่งอีกชุดหนึ่งพอแต่ละเชือมักเหนือเลยเขาเลยประกาศสั่งแมนเอาเลืจะเบ็ดมันจะหอมมะนาวป่ะเนี่ยไปที่ทรายตะวันออกหนาวล้วันนี้เวลากินกะเอาเคียบหมูใส่ไปเลยเคียบหมูสิใส่ได้กิน มมันมันชาเราแจ็คเกี๊ยวหมูกินกับเกี๊ยวหมูมันจะแซ่บไงจานบ้กกับจาและเส็มเอาบ้วนหน่อยแล้วกินกับไก่ ADC กัดไก่แล้วกินข้บคุณนใส่ฮะเอาเลยเช็ควันปลาใส่บัดกัดกินแล้วกับดอันนี้ใจ ปิงไก่แซ่บทาประดกอยอะไรสิไหมซี่ป่าถ้าอยากปีนป่าเอาป่าใส่ะจบร้อยละทาอีกระเดี๋ยวอ่กสร้างเข้าวให้พอน้ำข้าวเหนียวนึง อ in ันน no, like ี้กบกบยังบ่เผ็ดนะทุกคนกบจะใส่อันนี้กิบไก่หน้าไอดียีิหอมมากเผ็ดครับรสชาติมันจะหอมเผ็ดอืันนี้น้ำยากเค็มหนาวใส่ขั้นเค็มเราน้ำใส่อีกขั้นจานครับปรุง ปรุงให้มันโอเคก่อนโดย thank you <c oughs> ไม่เลยอัอนนี้คน <c oughs> มันกรบหนาจะโอเคครับสมโพสไปนี่นี่นะต้องปรุงปรุงให้ถึกปากเขาก่อนจะจะอ,ออกปูนใสทุกคน <c oughs> มิกกี้นี่จะเค็มนะ <c oughs> เคม็มแบบข้าวเปล่าไอซ่าหน่อยยัง อะไสิกิ้งมันมีกระพุ่นอย่าสร้างใหม่ปึ๊บอืม,อม,อม,อมโอเคสมบานถึกใจสุดน้อยส่วนหนึ่งยังตั้งเลยใส่มือเลยเนาะมือล่างละหัวไก่หัวไก่หรือว่าคอไก่บนและแอนนี่ไปเห็นเลยเนาะพี่ไก่ายนะ ไปเลยขอบคานสดปลาไก่อกเราจะตัดตแล้วเขาก็จะป่าใส่ทุกคน w มันมันขึ้นกับว่าเขาหมักรสชาติแต่เขาก็ปรุงมันมันบ่มิตายโตเลยเอาอันจานหนึ่งกอนมานี่จานนึ่งโอเคอันนี้ต้องกินกับอันนี้ ใส่มือเลยเนาะอออืมพักใส่เปนี่ตัดเดือดบะกักกับตัำไหมต่ำแจกกดีจานนะข้าวข้าว ย,ยังอะไรกูดนะยั่ไม่อ่นนอานฉีม่มันจะใส่ยังที่ทุกคนพักเติมขอบคุณใส่หอมมีหมักทั่วครับ,นะบหอมครับเดีย๋ยวแล้วแต่อขอบคุณเจ้าขิงมันมันขึ้นกับหอมหมักรสชาตด็ มันบ่มีเบสบ่มีแบบหลดแบบตนมันสบมันบอหรือว่าแซ่บเแซ่บไดแซ่บแเผ็ดกับพรดีเลยเพชดแต่บริเ็ดให้หนอคำนี้เนียส่วงเลยนะเอามาเลยเอาบอบจะไปตามหายบเพช จ็คไตหลานวยแลมันช mm ิปนวยบะกบมากรดนี Luckily, ่จะสมหวานอ่อนๆและหอมประแดกขอบคุณแจวขิงทุกคนมียอลวกซีนโอ้ยยี่บไหนแล้บมวนี้อร่อยยสััม ขอบคุณมานะออใส่มือดับหม่ได้ล<ด>นะบ่มมะ,ะมุมูนี้นี่ขอบคุณจากสองหัวพอละโอเคเอาลงกันเลยจ้ะอันอื่นจับกล้องบนลึงเนาะลึงจับก็เดี๋ยวมานี่เก็บหมูใส่อกีกอืมพักอืม

it's all about this flavor Yeah. yes no it's that and the bad. that it's makes good. it Flavorable. that makes it really flavorful yes very good ah. S <S ป่าได้ลสเต็มบโบ่กเลเอาเขียบมึงใส่เนาะโอ้อเขียบมึงเหม็ดเลยเด็อันค้ัป่าใช่ <S <S ันมีอันก้อนอันสีไข่จะหอมกไปกินอีมเลยวนะทุกคนไ้ฝ่ายแช่เบาไ้ฝ่าเทนอาอบเจน

มะพ้าวกินครับแม่ But บดประมาณห0ดอลนีทกคนกินกินหลายคนเลยหลายอย่างบายแ้วไปแล้วไปไปแล้วไปแล้วไปถ้าเป็นเว้นมาข้าวใรมาข้าเพ่อดี่ hospitality ไงไก่ทาบะเดกยูสาวันกับอันนี้ อีเมียมักตัวไหซิโนนะไซิโนหมดเลมันแซบคนละแบบนี่ก็แซบแบบนึงคือบมีนัวปลาแดงตัวนี้นัวปลาแดงแมนอันนี้หอมหอมปลาแดกเลยผักผักแซบแซบไปนี้ครั้งแรกเนาะที่ว่าทุกคนขอบใจหลายๆเด้อโอเค แข็งแรงเคือไอแซ่บวะขอบคุณเจ้าขิงขั้นปรุงเทาปรุงเทากินทำอิ่ทำหมดแซ่บเพราะว่าปรุงบทเป็นเด็กขั้นปรุงเป็นแล้วแซ่บปรุงให้ให้แมนไปเอาไปต่อนะทุกคนเอาชิปไปใส่เอาบนคลิปหน้าทุกคนมันยาวเลยกินเหยียดแล้วใหญ่อีกล่ะไป